สามีภรรยาคู่หนึ่งเปิดวงแชร์ออมเงินผ่านกลุ่มไลน์โดยอ้างว่าจะนำเงินที่ชักชวนได้ไปลงทุนต่อ เพื่อสร้างผลตอบแทนสูงล่อใจผู้คนให้มาร่วมวง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้มีการนำเงินไปลงทุนตามที่อ้าง และยังปกปิดข้อเท็จจริงที่สำคัญ ซึ่งอาจทำให้ผู้ลงทุนเข้าใจผิด จนทำให้โจทก์ทั้งสองรายเชื่อคำชักชวนจึงโอนเงินให้จำเลย โจทก์ที่ 1 โอนเงินเข้าวงแชร์ 5 ครั้ง และโจทก์ที่ 2 โอนเงิน 4 ครั้ง ครั้งแรกนับเป็น 1 กรัม และครั้งถัดไปนับเพิ่มอีก 2 กรัม หลักกฎหมายที่ศาลใช้คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 343 ความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าโจทก์ทั้งสองถือว่าเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย มีสิทธิฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน ศาลวินิจฉัยว่าการโอนเงินแต่ละครั้งของผู้เสียหายที่หลงเชื่อ ถือเป็นการกระทำความผิดคนละกรรม ดังนั้นจำเลยทั้งสองจึงมีความผิดรวม 8 กรรม คือโจทก์คนแรก 5 กรรม และโจทก์คนที่ 2 3 กรรม ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกจำเลยคนละ 32 ปี แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อมีความผิดกระทงที่หนักที่สุดตามข้อยกเว้นของมาตรา 91 อนุ 2 โทษจำคุกอย่างสูงเกิน 3 ปี แต่ไม่เกิน 10 ปี ดังนั้นจำเลยทั้งสองต้องรับโทษไม่เกิน 20 ปี ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นทำให้จำเลยทั้งสองต้องรับโทษจำคุกเพียงคนละ 20 ปีเต็ม The Lawyer Connect รวมนักกฎหมายไว้ที่เดียว